เต๋าเปิดปมร้อน หมอโรงพยาบาลดังถูกเชิญออก หลังเป็นประเด็นร้อน ปล่อยโฮ ช็อกถูกหมอไล่ออกจากโรงพยาบาล ทั้งที่ยังรักษาโควิดไม่หาย หลังฉีดยาไม่ครบโดส ไลฟ์สดไปด้วยอาการหอบเหนื่อย ถึงกับร้องไห้ตกใจ ถูกหมอไล่ให้ออกภายใน 24 ชั่วโมง จนความดันพุ่ง หมดแรงไม่รู้จะสู้ยังไงนั้น โดยเต๋าทีวีพูลได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านโซเชียล เปิดประเด็นร้อนล่าสุดว่า หมอโรงพยาบาลดังถูกเชิญออกเรียบร้อย จบข่าวทำเอาชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์สนั่นโยงไปถึงกรณีณวัฒน์ อิสรไกรศีล โดยปลามิสแกรนด์ไทยแลนด์ปี 2014 ก็ยังเข้ามาคอมเมนต์ปรบมือกันรัวๆ ทั้งนี้ยังมีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ด้วยว่าเชิญออกแล้วไปประจำโรงพยาบาลอื่นหรือเปล่า แบบนี้ก็ไม่เอานะ ออกทิป ซึ่งเต๋าก็เข้ามาคอมเมนต์ตอบด้วยว่าออกจริงค่ะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ